ดิ้นรน จักสิออกไปหยัง จอบ ผู้จอบ เบิ่งผลงาน พู้นน่ะ พู้นน่ะ จอบเบิ่งบักเหนียว สังเกตการณ์มันสิข้ามรั้ว หาทาง
ปากมันสิแล่นไปไล่เอง
เบิ่งผลงาน
เอ๊ะ มึงหงายท้องแหม
ดื้อคักบ่ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งโลด บ่แม่นเลี้ยงหมาเดะ เลี้ยงลิงคักๆ พู้นน่ะ พู้นน่ะ
ไปให้มันนำแนว ให้เขาเบิ่งมันจอบจอบ
จอบ ผู้จอบ นี่มองนี่ นี่มอง
มองนี่มองนี่
เบิ่งดู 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 โอ๊ย เดี๋ยวๆๆ ดิ้นรน จักสิออกไปหยัง เบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้จอบ ผู้จอบจับหมา พู้นน่ะ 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 เห็นคนแล้วบัดนี้ เห็นคนแล้ว เห็นก็บ่ย้าน สิย้านบ่ เห็นคนแล้วบ่ย้าน เห็นบ่ สิข้ามไปหยังล่ะ หึ หึ สิข้ามไปหยัง ลองเบิ่งดู เมื่อยแล้วบ่บัดนี้ โดดหลายเที่ยวแล้ว เมื่อยแล้วเด้บัดนี้ เออ หงายท้อง มื้อวานนี่ ยายฟ้าวมาดึงเอา ยายล้มอยู่หม่องนี้ล่ะค่ะ <laughs> จนได้ย่างอีกแล้ว สิได้หาหมออีกแล้ว ยังบ่ยอมแพ้เดะหั้นน่ะ
นี่ถ้าขึ้นได้นี่ เอามันไปตั้งอยู่ข้างนี้มัน
อ้อมจนบ่มีหม้องอ้อมแล้ว
มันเห็นเฮาแล้ว
มันเห็นแล้วมันก็สิหยุด
มันก็นั่ง
พู้นน่ะอ้อม
ทำเฉยๆ
เหลือแต่หม้องนี้บ่ทันได้อ้อมนี่ เดี๋ยวเราเผลอมันก็ไปอีก
ว่าเขาบ่นี่
มาเลย มาเลย เห็นคนแล้วบ่ข้ามแล้ว มา เข้าบ้านลูกมาเร็วๆ มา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 เร็วมาเร็ว จะออกไปไหน มาเร็วมาเร็ว มามามา